พูดถึงเรื่องของธุรกิจ พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะสร้างรายได้นะครับให้กับประเทศไทยของเรา ล่าสุดครับเช้านี้เลยครับท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลครับได้มีการเข้าพบสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการทั้งหารือรับฟังข้อเสนอครับรวมถึงแนวทางหลักคุณผู้ชมครับในการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็อุตสาหกรรมไทยครับโดยล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับจาก เอ็น บี ที Connect ครับได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับและคณะเข้าพบกับนายเกรียงไกรเทียนนุกูล ซึ่งท่านเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับของสอทณอาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีสร้างสรรค์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับ
เพื่อเป็นการประชุมหารือนะคะเกี่ยวกับแนวทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทย
อืม
และร่วมรับฟังข้อเสนอแนะแนวทางการส่งเสริมอุตสาหกรรม และมาตรการการช่วยเหลือในด้านต่างๆค่ะ ก็อย่างเช่นความท้าทายของอุตสาหกรรมไทย
อืม
การขับเคลื่อนนโยบาย ซี จี โอ นะคะแล้วก็ของสอท การเตรียมพร้อมรับมือจากมาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกา
อืม
การแก้ไขปัญหาสภาพคล่อง และการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของ เอส เอ็ม อีแนวทางการแก้ไขปัญหาการค้าชายแดน
ครับ
และมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการรวมถึงความกังวลต่อสถานการณ์ค่าเงินบาทที่แข็งค่าด้วยนะคะ
อืม
ท่านก็ได้ ร่วมเข้าหารือในครั้งนี้ล่าสุดเลยตอนเช้านี้
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือการเดินหน้านะครับเพื่อทำให้เศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนคนไทยดีขึ้นอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้บอกปัญหาหลักแน่นอนเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนทำยังไงให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีค่าครองชีพต่างๆลงไปดูซิเรื่องของการลดค่าครองชีพแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนปัญหาหลักครับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจครับท่านก็บอกว่าเตรียมดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็มีการหารือรับฟังแนวทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างที่น้องเมย์บอกคุณผู้ชมแก้ปัญหาต่างๆทั้งผู้ประกอบการด้วยนะนะครับที่จะประกอบการแล้วก็ต่อยอดเรื่องของการค้าการขายไปยังทั่วโลกนะครับทำอย่างไรก็เข้าพบกับเรื่องราวของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็อุตสาหกรรมไทย
ค่ะ